สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็พบกับผมในช่อง PT Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Call of Duty นะครับ หลังจากที่ผมมาหายไปนานนะครับ กับเกม Call of Duty ผมก็แทบไม่ได้เล่นเลยก็ว่าได้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ ผมก็คงฝีมือตกแล้วครับ ผมก็ใช้ปืนลูกซองนะครับ โอเค แตกหมดสามเรียบ หวังว่าฝีมือผมจะยังไม่ตกนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆ นี่ไง เออ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห ตายนะครับ โอ้โห โดนสอยหลังครับ นี่ไง รอดไปได้ไงวะ อ๋อ ผมลืมไป ผมเป็นปืนลูกซอง ยิงไกลไม่ได้ครับ ถ้ายิงไกลแล้วมันจะไม่แรง มันต้องยิงจ่อๆเลย นี่ไง เร็วเหลือเกิน เรียบร้อย เอา ยังไม่ตายด้วยไอ้นี่ มีดแล้วล่ะ เข้าไปสวนมีดไม่ทันครับ หวังว่าจะชนะนะ ตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่ 2 นะครับ รองจากอันดับที่ 1 มาติดๆครับผม โอ้ ฝีมือตกเห็นชัดเจน โอ้ย มีคนปาระเบิดมาไม่โดนหรอก แป๊บนึงนะ มันเป็นปืนอะไรวะ อ๋อ เข้าใจละ วางไว้ตรงนี้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นแผนที่ใหม่นะ แผนที่สุดฮิตนะครับ โอ้ย ผมกำลังจะได้ที่ 2 โอ้ย ผมน่าจะได้ที่ 2 อะนะ เรียบร้อยครับ ผมได้ที่ 2 ไม่เป็นไร อันดับที่ 2 ก็โอเคแล้ว โอเค ผมก็ได้อันดับที่ 2 นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยลงคลิป Call of Duty เท่าไหร่เลย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย